นายมงคล มงคลตรีลักษณ์ นายกสมาคมการประมงสมุทรสาครได้เปิดเผยว่า ภายหลังจากการเลือกตั้งได้เสร็จสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยก็ได้มีการประชุมหารือร่วมกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยสมาชิกจากสมาคมประมงทั้ง ยี่สิบสอง จังหวัด ซึ่งเบื้องต้นก็ได้มีการเตรียมวางแผนงานไว้ สาม ส่วน เพื่อยื่นต่อรัฐบาลชุดใหม่โดยส่วนแรกเป็นเรื่องของขั้นตอนและร่างประกาศแก้ไขเบื้องต้น เกี่ยวกับกฎหมายประมงที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อการประกอบอาชีพทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายกรมประมงกว่า สามร้อย ฉบับ กับแรงงานและเจ้าท่าอีกราวๆ หนึ่งร้อย ฉบับ รวมทั้งที่ต้องแก้ไขที่มีทั้งหมดกว่า สี่ร้อย ฉบับ แต่จากการพิจารณากลั่นกรองและพบว่ามีที่ต้องขอแก้ไขแบบเร่งด่วนเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฉบับ ส่วนที่เหลือค่อยๆดำเนินการในภายหลังค่ะโดยในส่วนที่ต้องขอแก้ไขก่อนนั้นก็จะเป็นเรื่องของวิธีการปฏิบัติหรือระเบียบข้อปฏิบัติต่างๆ ตลอดจนเงื่อนไขต่างๆ ที่ก่อให้เกิดผลกระทบอย่างมากต่อชาวประมง พร้อมกันนี้ในส่วนที่สองก็จะมีการจัดตั้งคณะทำงานพิจารณากลั่นกรองคดีต่างๆ ที่ผ่านมา รวมถึงข้อปฏิบัติว่าด้วยการเยียวยาพี่น้องชาวประมงที่ได้รับความเดือดร้อนจากกฎหมายต่างๆ ในช่วง แปด ปี ซึ่งทั้งสองส่วนนี้เป็นสิ่งที่ทางสมาคมการประมงแห่งประเทศไทยจะดำเนินการก่อนภายหลังจากที่มีการจัดตั้งรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นายมงคลมงคลตรีลักษณ์นายกสมาคมการประมงสมุทรสาครยังได้บอกอีกว่าสำหรับในส่วนของจังหวัดสมุทรสาครนั้น อาจจะต้องผลักดันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมเข้าไปด้วย และบูรณาการด้านแรงงานรวมถึงเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำด้วยขณะที่การจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่นี้ก็นับว่ามีผลต่อพี่น้องชาวประมงอยู่มาก เพราะทุกวันนี้ชาวประมงก็ลุ้นกันว่าใครที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลชุดใหม่ เพราะเป็นที่คาดหวังของพี่น้องชาวประมงเป็นอย่างมากที่จะได้รับการแก้ไขปัญหาเรื่องประมงอย่างจริงจัง และเป็นผลสัมฤทธิ์ตามข้อเรียกร้อง และเป็นไปตามที่แต่ละพรรคการเมืองได้หาเสียงไว้ โดยเฉพาะนโยบายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาภาคประมงให้กับพี่น้องชาวประมงทั้ง ยี่สิบสอง จังหวัดที่ได้รับผลกระทบมาอย่างยาวนานค่ะ